แต่ผมว่าที่เราแพ้อะ ไฟอะเพราะว่าเราไม่มีรถแมวเว้ยพี่รถแมวมันเหมือนกำลังใจของเราเว้ย
ถูกมันเรียกว่าจุดศูนย์รวม
มองดีๆนะไฟที่มันชนะ มันชนะเรากี่ไฟ3ไฟป่ะเราพลาดไป2ไฟนะ
ไฟใช่
ที่เราพลาดป่ะ
ใช่ไฟแรกเราไวเกินไปไวเกินไปคือแบบว่าเรากลัวว่าล็อกดาวน์จะหมดเราก็พ่วงเข้าไปทีละคนสองคนแต่ทั้งที่ยังไม่ได้สั่งเข้าวงนะใช่แล้วอันนั้น part แรก
อันนั้นคือพลาดหนึ่งแต่ว่าไอ้เหี้ยไฟอีกไฟหนึ่งอะแพ้จริง
ไฟสองป่ะไฟสองไฟสอง
ไฟใช่ไฟสุดท้ายของเมื่อวานอะแพ้จริง
ใช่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 
น้องแต้มเดี๋ยวพูดไปน้องแต้มเขาเยอะมาก
ไฟเมื่อวานที่เราบอกว่าเมมแล้วอ่ะอันนั้นโดนอันนั้นโดน
ใช่
อันนั้นคือโดนเลย
ไม่ถึงไฟที่เราเข้าไม่พร้อมกัน
มากดโอทุกคนมากด
ไม่นั่นคือไฟแรกดินั่นคือไฟแรกดิไฟแรกอันนั้นคือไฟแรกดิ
ไฟดักคือพลาดหมดเลยทุกไฟไอ้ที่เรา
ใช่ก็คือไฟเดียวที่เราแพ้มันก็คือไฟที่เราแพ้มันใต้สะพานหลุย
สะพานหลุย
ใช่ใช่ สะพานไอ้ตรงสะพานหลุยอันนั้นคือไฟที่มึงไฟเต็มๆแล้วแพ้จริงอันนั้นคือไม่แบบว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องพลาดอ่ะ
จริงนะผมเห็นด้วยนะ
แล้วเราจะอยู่ยันได้ดูไว้หรอวะ
พี่เฉินเฮ้ย
เฮ้ย
มีหมัดมีอะไรก็มา
เฉิน
น้อง
อุ้ยเชียวว่ะเจอเอ็กด้วยพี่เฉินสู้ๆพี่เจอเอ็กด้วยพี่
ขอบคุณมากน้องเจ็บคอน้อง
ครับพี่
ใช่ครับมันได้กล่องตีกี่กล่อง
เอางี้ดีกว่าครับอย่าหาว่างั้นงี้เลยครับออกควีนถ้าออกควีนจะรู้ว่ากล่องตีกี่กล่องต้องผ่านผมไม่ได้ก่อนนะ
โอ้โห
มีแก๊งนี่หว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เป็นยังไงอะเป็นยังไงอะ
คือยังไงอะหนูต้องผ่านไปยังไงคะ
เมื่อกี้
ก็ต้องตีว่าผมไงล่ะ
โอ้ยตายจริงแล้วหนูจะตียังไงชนะล่ะหนูก็แค่ผู้หญิงธรรมดา
มันไม่ได้หรอกครับสุดท้ายแล้วมันของฟรีๆที่มันต้องแย่งชิงกันมันก็ไม่มีหรอกอย่างแรกคุณก็ควรไปจับไอ้นี่ก่อนเลยนะไปจับสีก่อนเลยนะ
อ๋อหนูโดนแทง
ใช่ไหมไอรีนกดแล้วใช่ไหม
เสียงร้องไม่มีอารมณ์เลยไงวะเนี่ย
มันคิดไม่ได้อะ
เป็น robot ปะเนี่ย
กดที่โกโบอ่ะกดที่โกโบยักษ์อ่ะ
อารมณ์เหมือนร้องให้รู้ว่าโดนแทงเฉยๆอ่ะโอ้ยหนูโดนแทง
ก็หนูตกใจอยู่หนูทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
จะโดนแทงใช่
ครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้วว่าแต่เราไม่ตกคนไปจับเลยวะ
พี่บูมไงไปจับเดี๋ยว
บูมจับดิบูมจับดิ
ไม่มีนั่นน่ะ
ก็ไม่ต้องมีดิก็แค่มันจับให้เราดีๆไปเหี้ยอะไรอ่ะขี้คุกยังวะ
ไอแวน
เขาบอกว่าไฟแรกพี่เฉินตีเป็น10ผมนั่งดูเนี่ยตีไปตัวเดียวเอง
สาม
สรุปจะ
พี่ก็ไหววะถึงจริงเหรอวะ
แม่งตีไปตัวเดียวผมนั่งดูอยู่เนี่ย
มีใช่ไหมเราเป็นต้องมีไหม
ไม่ต้อง
ว้าย
ไอ้เหี้ยแม่งสีสัว
เป็นอย่างนี้เลยอ่ะใช่
และที่แน่ไฟแรกมีหัวเพื่อนด้วยกูบอกให้นั่นแหละหัวใครไม่รู้จำไม่ได้ด้วยหัวใครไม่รู้แต่รู้สึกผิดรีบจับเลยอะ เออ
ไอ้เหี้ยคนนึกว่าโหดที่ผ่านละไอ้เหี้ยเออโดนหลอก
ตัวยละ
โดนหลอก
ไปเร็วอีก
โอ้หวยตายอีกแล้ว
เหี้ยเอ้ยต้อง
เรานอนดูได้เรานอนดูได้เรานอนดูได้
เดี๋ยวนอนดูเดี๋ยวนอนดู
เอออย่ากดเกิดนะ
อย่าลงเยอะอย่าลงคนเดียว
สีซัว ติดมั่ว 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 เฮ้ยเฮียลื่นอะไรวะ ขอบคุณครับพี่ ทำไมกดสไลด์
ไปไล่แทงคนนู้นเฟฟไล่แทงคนนู้น
ช่วยกูด้วย
เฟฟแทงคนนี้ก็ได้เฟฟ
กูนอนดูเลยนะแบบลิงไซส์เลย กูนอนดูแบบลิงไซส์เลยอะ เอาละ กูขอดูแบบลิงไซส์หน่อยละกันนะ เอ็กฉลาดนะส่งคนน้อยไม่แลกคนเยอะแล้วเดี๋ยวคนเยอะเขาตีโดนกันเอง แล้วก็ตามคาดจริงๆมึงตีโดนกันเอง
กูบอกกันหน่อยนะ
เฮ้ย
การอะไรคนเดียวเองตรงกลางอ่ะ
แต่มันจะกลืนเว้ย
บอกไอ้กูไอ้กู
เฮ้ยไอสัตว์ ทำไมไม่ทำแบบนี้กันตั้งแต่แรกวะกูไม่เข้าใจว่าทำไมพวกมันถึงต้องแบบทำตัวเหมือนแบบว่าแก๊งจะแตกอะ แล้วถึงจะรู้เรื่องกันได้วะ เรียบร้อย อยากได้เปรียบพลิกกลับมาโดนหรือเปล่า ตรงนี้ ตัวบวกมาโดนหรือเปล่า
เล่นตรงนี้ก็เล่นตรงนี้เลย เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่มา
แต่อย่างน้อยที่เห็นได้ก็คือมันพูดเยอะขึ้นนะ อันนี้หนึ่งอย่างเลยนะหนึ่งอย่างเลยนะ มันพูดเยอะขึ้นนะ จากที่ตอนแรกไม่พูดเฮี้ยอะไรเลย เงียบเก็บ
เราไม่ออกกระบอกเลยตอนนี้
โจ้พี่มัดเล่นไปเลยพี่ตามไปเลยตามไปเลยตาม
เล่นโซนกลางนี้เล่นโซนกลางนี้
กลับมาเล่นด้วยกันกลับมาเล่นด้วยกัน
มันไม่มีคนเล่น
ตั้งดิตั้งเฮ้ย
เล่นด้วย
มึงตั้งแถวรับด้วยตั้งแถวรับด้วยเข้ามาแล้ว
เล่นด้วยเล่นด้วยมันไม่มีคนชุบคนชุบเยอะแล้ว
เพื่อนตายสี่ไหนมาตรงกลางอ่ะ
เอาเพื่อนออกมาเอาเพื่อนออกมา
ตีมันตีมันเอาเพื่อนออกมา
มึงเอาเพื่อนออกมาคนนึง ซอยได้ซอยได้โกโบซอยได้
ตีไปตีไปเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูชุบให้
เฮ้ยชุบไม่ได้
เล่นไปคนนึงตัวโกโบฮะ
ชุบได้หน่อยชุบได้หน่อย
แม่ตายที่กี่ศพเนี่ย5 ศพ กูว่าเหม็นขี้ว่ะดูทรงอะ กูว่าเหม็นขี้ว่ะ
ตรงกลางต้องปิดให้หมดอ่ะตรงกลางต้องปิดให้หมดอ่ะตรงกลางต้องปิดให้หมดอ่ะ
เก็ตแม่กูถามจริงว่ามึงซอยเท้าไม่เป็นเหรอวะ
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
เอาดีๆดิ
มากลับมา
ใจเย็นได้ดีได้ดีได้ใจเย็น
มึงซอยเท้าปิดคนชุบก็ไม่เป็นจริงเหรอวะ แม่ skill play ระดับพวกมึงอะนะปิดซอยเท้าปิดตัวชุบก็ไม่เป็น
เพื่อนเพื่อนนอน
ถามจริง แม่ skill play ระดับพวกมันซอยเท้าปิดตัวชุบไม่เป็นจริงเหรอวะไม่ค่อยอยากเชื่อเลย หรือแค่มึงไม่คุยกันวะ
มาชุบโลกมาชุบโลก แค่โดนปิดเยอะนะ
กันหน่อยกันหน่อยตรงนี้กันหน่อย
วิ่งให้
มากันหน่อยมากันหน่อย
พี่ชุบได้สีฟ้า
วิ่งซอยเท้าดิคนหนึ่งวิ่งซอยเท้าพ่อมึงตายไปยากตรงไหนวะกูถามจริงวะ
เกิดมาช่วยลีนะพี่เกิดมาช่วยลีหน่อยนะ
หรือคนหนึ่งเปลี่ยนมีดก็มึงก็คุยกันสิ ทำไมมันดูยากจังวะ
แต่เราไปเล่นตรงกลางให้หมด
เอาฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายสองคนฝั่งซ้ายสองคนมารับซ้ายนี่มารับซ้ายมารับซ้าย มารับซ้ายได้ปะ
เล่นด้วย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 
มึงก็ดูได้เปรียบทำไมมันดูยากจังวะ
ดันไปดันไป
ไป
เขาให้เขาให้ตาย
การนมสวย
โดนซอยปิด นี่ขัดให้ก่อน
เล่นกลับมาเล่นอย่าหลุดอย่าหลุดไปพี่เอสกลับมาพี่
ไอเซฟกลับมาก
ลับมารวมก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 ลับมารวม กลับมารวมเพื่อน
เกียร์โซน
เอาซ้ายไปปิดซ้ายได้ไปปิดซ้ายให้ได้เขาจะ
ขยับไป
อย่าแยกไปนะอย่าแยกไป
คิดแม่มึงไปทำเฮี้ยทุบทุบทุบซอยเท้าดิน้อง
ข้างหลังเขาจุบ3 4 คน
เอ็กคา skill play มา ก็รู้อะว่าเอ็กคา skill play มาแต่ปัญหาคือ มันก็เปิดได้เปรียบปะวะ
ศพพี่โทนี่ออกมาศพพี่โทมาดิ
กันด้วยกันด้วยกันด้วย เขาจะมาปิดพี่เขาจะมาปิดพี่กันหน่อยกันหน่อย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเพื่อน
เพื่อนหนึ่งเพื่อนหนึ่งเพื่อน
มาค้ำมาดิมาค้ำมาค้ำมาค้ำ
กูชุบเองกูชุบเองกูชุบเอง
เล่นไปเลยชุบเองเล่นไปเลย
ถีบให้ถีบให้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
รอรับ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 
sorry sorry
เขาเกิดเขาเกิด
เออไปเตะชุบมันก็ทำกันได้นี่หว่าอ้าว
เดี๋ยวชุบให้
ทำไมจบอย่างนั้นล่ะ ทำให้มันยากนะ แซมลาสเวกัสนะใครคือแซมลาสเวกัสวะ แต่อย่างหนึ่งคือเอ็กไม่ได้เยอะมากนะแต่เพราะน่าจะน้อยกว่ามันพวกมันไม่เท่าไหร่
เขารีขึ้น3 รอบอ่ะพี่เฉิน
ใช่มัน ปล่อยเขารีขึ้นได้นะแบบว่ามันคือมันปิดไม่ลงอ่ะ
ลูกเดียวเองง่ายง่าย เฮ้ยเขาชุบง่ายเกินพี่
เฮ้ยพี่ผมว่าเกี่ยวจริงๆพี่เฉินผมว่าเกี่ยว
ด้วย
คุ
ด้วย
คุยอยู่นะ
แล้วก็ส่วน
ผมว่าเกี่ยว
ปิดตัวชุบไม่ช่วยเฉย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปพี่หน้าพี่ส่งมาให้ผมทีนะเดี๋ยวผมจะเอาห้อยคอให้มันตอนไฟทุกคนเลยเดี๋ยวผมไปสั่งทำรูปให้พวกนี้รู้ป่ะ
เดี๋ยวไอ้บ้า เวน
มันคุยกันมาแล้วมันก็ต้องดีขึ้นดิคุยกันแล้วแย่ลง
แต่คุยกันแล้วแย่ลงถ้าคุยกันแล้วแย่ลงไม่ได้ไม่ได้
สักร้านไหมเพื่อน
กันไหม
ไปร้านปะ
มาแล้ว
ไปไหมไปเลยไปครบห้าไปเลย
พวกนั้น
ไปร้านไหม
ได้ปะร้านแวนแวนร้านแวนแวน
ร้านไหนอ่ะ
แวน
เนี่ยไอ้ปั๊ม
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ล้มเหรอ
ไม่ใช่พี่ร้านไม้ร้านไม้ปะ
เลย
มุนหอยมุนหอยมุนหอย
โอ้ตีนี้หม่ำแท่งโหน่ง
อันหงเสียงหม่ำเลยอ่ะ ไม่เน้นกุญแจ เน้นเสียเพลและเอดีครับน้องชาย
เรียนปะ
ผมไม่40ทีได้ปืนแล้วอ่ะพี่บัง ผมจะการันตีแล้วอ่ะ
ขาดแล้วมาตู้40ที
ขาดไอแบร์พี่ถ้ามีไอแบร์น่าจะได้ตีนะ
อะไรอ่ะอ๋อขายแบร์ขายแบร์ขายแบร์
ส่วนเหรอ
ไอพี่เป็นการันตีป่ะพี่เป็นการันตีไหมตู้
ของอยู่ที่ไอแบร์ไงพี่
ที่สุดพี่มีนะ
จะการันตีแล้วเนี่ยโคตรซวยเลย ไม่มีกล่องตีไม่มีเงินแดงอะดิพี่
ตีมี
การันตีบางเหงาเลยเงินแดงเงินแดงมันปัญหาอะไรบางไม่ใช่เงินแดงตีเพื่อน กล่องตีไม่ให้อะไรขาดเงินแดง
เงินแดงเลย60อะตอนเนี้ย
เวอร์ไปว่ะเฮียเลย60เลยเหรอ
มันได้ยากนะพี่ร้านคนมันเล่นเยอะนะ
รู้แต่เลย60เลยนะเว้ย60เท่าของเงินเขียวนะ พี่ว่าแม่ง
มันได้ร้านหนึ่งมันได้6,000เองนะ ร้านหนึ่งมันได้6,000เองนะ
แต่60เท่าของเงินเขียวเลยเหรอวะ
เงินเขียวมันหาง่ายป่ะพี่
ก็อาจจะมีส่วนนะแต่ว่า60เท่าเลย
360,000เลยนะแต่ว่าไอ้ที่เข็มทิศนี่ได้เยอะนะเว้ย เข็มทิศอะ
เข็มทิศ
แต่ว่ามันทุกครึ่งชั่วโมงไง
แย่งกันขาย
ก็ทุกครึ่งชั่วโมงแล้วเราแย่งขายอีกจุดน้อย
แย่งกันขายอีกจุดก็ต้องแย่งกันขายอีกอะ มันไม่ได้อันนี้ไง
ขายทีก็ หวานเจี๊ยบเลยนะอันเดียวอะ
เด็กต้องซอย
แม่งเยอะกว่าฟาร์มรอบเมืองตำรวจแม่งไม่มา
มาสเตอร์ดักซอยแบบพี่ นะ
แม่งแพงจริงเงินดำแม่งไม่ balance
เพราะพี่จังหวะผมซอยเอลเคสหมดนะ ติดบ้างไม่ติดบ้างอย่างน้อยกูจะซอยท่าเดียวอะ
ปืนมีเหมือนก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยว่ะพี่ช่วยแค่ตอนอุ้มอย่างเดียว
ใช่มันช่วยเฟดอุ้มเฟดอุ้มเฟดอุ้มอย่างเดียวเลยตู้จริงๆแต่ถ้าเฟดอุ้มตู้ไม่มีปืนตู้จะเหงามากนะอันนี้พี่บอกเลยเพราะว่า มันหมัดเปล่ามันไร้ค่าไอ้ไม่ใช่รถเปล่าๆมันไร้ค่ามันไล่บัมก็บัมไล่บัมก็บัมยากเพราะว่าเขาเจอเขาเหิน
แต่มีรถบวก slow บวก EMP slow คือ god จัดเลยนะพี่ไม่ต้องใช้ปืนก็ได้อะ แค่เอารถมาไล่ชนกับตำรวจตามหลังแล้วชนก็ได้ EMP slow แม่งวันนี้ทำผมรอดอะสองรอบอะพี่เฉินจนหายอะ30 นาทีอะผมหนีตำรวจอะ
ใช้เวนะก็ดี
สองรอบ
แต่ไว้ตัดล้อตำรวจก็ดีนะปืน
มีมาดีกว่าไม่มีอยู่แล้ว
แต่มันก็ดีก็ดีอยู่
ใช่มีดีกว่าไม่มีอยู่แล้ว
แต่ถ้ามองถึงความสำคัญมันก็ไม่ได้สำคัญเยอะขนาดนั้นอะ เพราะมันไม่ได้ใช้ตอนอุ้มอะเพราะตอน ถึงมีไม่มีก็รู้สึกว่าก็อุ้มหายเยอะอยู่ดีนะพี่เฉิน
ใช่แต่ข้อดีของการมีคือเราจะช่วยได้มากกว่าไงเราช่วยเรามีเฟสการช่วยเป็นอะ
เออว่ะพี่เพราะเราเก่งด้วยเนาะ เอาพี่บัง
อย่าพูดถึงนะมันดีนะไอ้เชี่ยไอ้บังไม่ได้กดเหรอไอ้สัตว์
อะไรกดแล้วกู
มึงอยู่ใสมึงอยู่ใส ให้กูรู้ได้สัตว์ มองอยู่ไหนสัตว์
ได้ร้านจัดเลยวะไอ้คนไม่เต็มด้วย
เฮ้ยถ้าเรา
คนนี้ก็เราเลิกนะโอเคนะตีนี้เรายุบ
QUIT ก่อนเลยแหละไอ้เหี้ย
พี่ตูมาเปิด
แม่ข้างหน้า กูเหม็นขี้ว่ะ
เอาแวน ขี้แหละ
กูว่าเหม็นขี้ว่ะจริงเลยไหม
ไม่โยนไอ้เหี้ย
ไปเว้ยพวกเรา
กูว่าไม่ใช่เว้ยจริงเลยเว้ยกูว่าไม่ใช่เว้ยจริงเลยเว้ยเชื่อกูเถอะว่าไม่ใช่เว้ย
โยนไอ้เหี้ยแวนอ่ะ
กูว่ายังไงก็โยนเว้ยเนี่ยรอบเนี้ยเชื่อกูดิ
เฮ้ยทันอยู่ปัดตึกแดงตึกแดงตึกแดง40 วิ40 วิตึกแดง
เหม็นอันนี้เหม็นเกินโยนแล้ว
ตึกแดง40 วิพี่บุ้มรีบไปรีบไปรีบไป
ตู้เรากดไม่ได้ตู้
กดไม่ได้ตู้เฮ้ยมั่วดิ
มันกดได้เฮ้ยมึงจะเถียงทำไมวะ น่ะเป็นอะไรชอบเถียงไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วอย่างนี้ไม่ทันแล้ว
ทันรถกูแรง
เล่นได้
ก็ไอ้เหี้ยนั่นบอก
ไอ้แม่ตู้ทัน
บอกมันเล่นได้
ตู้บอกเล่นได้ตู้บอกเล่นได้
มันกดไม่ได้มันกดไม่ได้
ทำไมมันจะกดไม่ได้อะ
มันเยอะไปงั้นมันกดไม่ได้เว้ย
อ๋อเพราะมึงถึงแล้วเหรอ
ใช่ของเรากดไปแล้วมันกดไม่ได้
ไม่ควรนะ
อ่ะ อ่ะใครเถียงอ่ะ เหี้ย
เออเดี๋ยวไปเสียงมันอ่ะมือไปเสียงมันมือไปเสียงมันไหมมือไปเสียงมันใส่ลมซะด้วยไอ้เหี้ยแล้วไปเสียงมันไอ้สัตว์
โดนดิเหี้ยโดนดิ
แล้วกูคิดว่าเฮียแวนรู้ไม่ใช่หรอกไอ้เฮียแวนถึงแล้ว ไม่ปัญหาคือเฮียแวนถึงแล้ว ปัญหาคือเฮียแวนถึงแล้วตอนแรกคิดว่าเฮียแวนมันรู้เหรอวะอ๋อไม่ใช่มันถึงแล้ว ไอ้สัตว์
เฮียเวรแม่งหม่งไอ้ที่ร้านเมื่อกี้ที่ทั้งตีน
เฮ้ยแต่ไอ้นี่ได้เว้ยแลนไอ้ถ้ามึงคาใจแลนแลนน้ำตาได้เว้ยบุม
ถ้าเรางัดร้าน
แลนดำแลนดำบุมแลนดำแลนดำ
แต่พี่บูมเขาเก่งเรื่องลูป ป๊อปคอร์นอ่ะ
เกี่ยวเลยเว้ยแบน
ไม่พี่ไม่ตีมันอ่ะพี่บูม
อะไรเข้าไป
ไม่เมื่อกี้บูมก็เจอสีชมพูด้วยมันกลัวเลยเฮียบูมแข่งตายอยู่เดิม
เออว่ะพี่บูมแม่ง
มีสีชมพูอยู่
ไอ้เหี้ยพวกสีชมพู พี่บูมบอกเวลากูเจอคิดแคทที่ไรมันวิ่งใส่แต่กู
ใช่เหรอ
มันลูบปากมาแต่ไกลเลย
พี่บูมบอกว่าถ้าเจอยูเคกูขอไม่เล่นนะ story แต่กูเล่นเพราะเวลามันเห็นกูมันวิ่งใส่แต่กู
กลัวแล้วอะ
ไม่สิงกูเป็นผีเลยไอ้
เออจริงกูถึงเขาเปลี่ยนหน้าเนี่ยศัลยกรรมเลยสัตว์ ไม่ทันว่ะเฮ้ยเอ้ย หมดรอบ แบะ เนี่ยทำให้ตายได้กู ตาย ห่วยเย็ดแม่เอ้ยชอบไปตีตอนสเตมิน่าหมดแล้วตีท่าเนี้ย ยำชิบหาย
ไอ้ตู้ยังอยู่ปะวะ
ตายป่ะไอ้บูมที่เบิกรถอะ
เห็นไอ้ตู้ละเอาไอ้บางสายได้ไงวะ
ความชุบ เออพี่น่าชิมนะน่าชิมน่าชิมน่าลิ้มรส
คือเราจะติดคอนเทนต์แรกขนาดนั้นวะอย่าร้านเมื่อกี้ เราทำคอนเทนต์เว้ยพี่ ร้านเมื่อกี้คอนเทนต์เว้ยผมพูดตรงนะ
เฮ้ย
เราไม่ได้จะไปงัดเว้ย เอ็น
รออยู่เลยสัตว์ แปะ
ข้างในจบฟรีข้างในจบฟรีข้างในจบฟรี
ข้างในจบฟรีครับพี่ข้างในจบฟรี
นะครับนะครับ
จบฟรีครับข้างในจบฟรีหรือหน่อยหรือหน่อยหรือหน่อย
ไหนคนเก็บหน่อยไหนคนเก็บหน่อยนัวก่อนต้องนัวก่อนต้องนัวครับต้องนัวต้องนัว
ข้างในจบฟรีเหรอครับพี่
เดี๋ยว เรียบร้อยเอากูไปด้วย
ขอด้วยครับ
ดูไว้อย่าเพิ่งเกิด ชุบพี่ฟ้า
แนนระวังนะแนนไปอยู่กับเพื่อนก่อน
ไม่น่าหวังดีเลย
มีนมไม่นมไม่นม
เอ้ยเอาคุยกับเพื่อนหน่อย
เสาที่มึงโดนเตะกันบ่อย
หยิบเลยหยิบเลย
ถ้าเมื่อกี้แข็งดงนี้แล้วรอดนะคือจี๊ดจ๊าดเลยนะ
เหมือนมีไอ้จับด้วยป่ะหัวชมพูน่ะไอ้ตู้เพื่อนอ่ะ ไอ้ข้างๆโบอ่ะ
เฮ้ย เจ็บแม่เอ้ย
ขอโทษครับ
เชี่ยแกงฟักทอง
พี่บัง
ตู้ภาษาถามพี่ตู้นี่
พี่บุ๋มเขาตายพี่ซอยผมพี่ซอยผมพี่เฉินมา พี่เฉินมา
เฮ้ยกูจะโดนตบด้วยช่วยกูด้วย
ลื่นภูเขา
ลื่นภูเขาลื่นตะไคร่ไอ้เหี้ย มึง ห้อยพระดีเหรอมึง เหี้ยลื่นตะไคร่น้ำ
ครบนะครบนะ
เขาจะไปกู้เพื่อนนะเขาจะไปชุบเพื่อนนะเพื่อนเขาอยู่อย่างนี้3 คนนะ
เลยใส่เลย
หลังมานะ
เราต้องตีไล่เลยวางตีไล่ไปเลย ตีไล่ไปเพื่อน
วิ่งสายให้ตู้วิ่งสายให้ตัวชุบ
เฮ้ยพ่อมึงอ่ะ
จับหลังจับ
มาด้วยบุม ไอ้เจ้าเดี๋ยวพี่ไอ้นี่นะ เจ้าต่อชาพี่ได้นะสวย วันนี้
ผมได้นะพี่
มีคนไปอีกพี่มีคนไปอีก
ตาย
เฮ้ยเซ เรียนแม่กับเซซัวแล้วกู
จำซ้ายมือเห็นไหมซ้ายมือจำ
เราตัวทำได้ปะ
พี่หลบพี่เฉินต้องวิ่งด้วย
พี่วิ่งอยู่นะตัวพี่วับเหรอวิ่งให้อยู่
วับ
วิ่งให้อยู่วิ่งให้อยู่ วับปะ
ไกลเกินอ่ะ
ตีขา ตีแขนตีขา ตีหัวไหล่ หัวเพื่อนก็ตี ตีทุกหัว จนใครๆก็บอกว่าหัวควย
เดี๋ยวรอซอยเลยพี่
ถ้าแน่ไอสัตว์
ของไม่มีแล้วเขาบอกของไม่มีไว้
เขาไปไหนแล้ววะ
พี่อยู่นี่อยู่นี่ที่เบิกรถ
ว่าถ้าเด้งเด้งอยู่นะกูตายแน่เลย
พี่เฉินดูดิพี่เฉินดูดิ
เฮ้ย ไม่ธรรมกานะ เฮ้ยใครเอาเพย์14 ขวดปะ เฮ้ยเพื่อนใครเอาเพย์14 ขวดปะ
ขวดนะ
14 14 14 14บางเป๋าอะไรเป๋าอะไรเนี่ยตะกูมานี่ กระเป๋า
1958
ไอ้โกเพื่อน
กันแล้วกันแล้ว
ดื้อ
ไม่ชุบแล้ว
ดื้อ วอเหรอ เฮ้ยบูม ขออภัยละ โอ้ เฮ้ยยังแม่ทำเหี้ยอะไร
ซ้ายถังยาเยอะ
ได้
ทำคุยเลยวะ
เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะแจ๊ดเดี๋ยวเครียด <coughs> อ้าวแจ๊ดไปไหนแล้ว
อยู่นี่
เอาไหนวะ แย่กว่าพี่
สมสวยอยู่ตรงนี้คนหนึ่งนะ
ไอ้บูมไอ้ตู้อะ ไอ้ตู้ไอ้จ้าบอะ
ตกแบบปล่อยเหี้ย
พี่อ่ะพี่
เอ้ยยัดแม่ มึงทำครับ
ไอ้จ้ามา
แม่กับกู
ตื่นมาทรมานเดี๋ยวนี้
ไม่ยอมพี่นอน
โอ้กูชุบแล้วไอ้ปล่อยฟ้าปล่อยฟ้ากูชุบแล้ว
พี่แดมตื่นมาเร็วตื่นมาทรมาน
ตื่นมาทรมานกับกูกันไม่รู้
ไม่พี่แดมตื่นมาเร็วหนูไม่
ถังขยะถังขยะ
มา
มาทรมานด้วยกัน
ไม่รู้แหละ ตื่นมาทรมาน
มึงห้อยพาเฮียเนี่ย ขอบคุณมากนะ
1941พี่ขอเอดี
ไม่ได้ อยู่กับกูก่อน มึงช่วยมันมาให้หมด ต้องวิ่งกับกู
รีเพื่อน
ทีนี้กูยาว
เอาคุยรีเพื่อนนะ
ไอตัวมึงไม่เท่าไหร่หรอกไอตัวกูอะยาว
มึงปลุกมันมาทรมานดิ
ไม่ใช่แค่มึงที่ทรมานกูด้วย
ไอ้เฉียนนี่นะ
ฟ้าซ้ายฟ้าซ้าย
เฮ้ยกูชูไปตู้แล้วกูชูไปตู้แล้วกูชูไปตู้แล้ว อยู่แถวลานจอดรถลานจอดรถลานจอดรถอยู่ครบ
เออดิ กำลังจะวิ่งซอยมันเลยกำลังซ้อมจังหวะวิ่งให้แม่งซอยเข้าแบบกดวิ่งซอยวิ่งซอยตลอดแม่งไม่มันจะไม่ติดร้อยไง เหี้ยตะกิ้วอ่ะบายโบรคิดว่าจะไม่มีใครเห็นกูซะแล้ว ไอ้ชับตั้งไหนวะ
จ้าบอยู่สนาม
ตาย
เปลี่ยนมาถอยมา
มา เอาตัวหนึ่ง มา
คุยลุกแช่เลื่อนพูด เลื่อนพูดลายแต้กันหลดหมดแล้ว
เอาโดดแพงอะไรยังแม่งเอาเนี่ย
มาเล่นตรงโกโบหน่อยสอง
ชุบ
แม่เอ้ยภาพแม่งลำ อุตส่าห์จะยึกยักซะหน่อย เหงาเลย โอ้ยสัตว์เอ้ย โดนเฮียอะไรดอกเนี้ย น่าจังหวะไม้ผมเหวี่ยงเปล่าวะ เฮีย อีกทำไมกูไม่ได้คิดเยอะกูโดนท่าเฮียอะไรก็ไม่รู้เรียบร้อยตกแบบอีก แม่เล่นยันเมืองลีกูเหรอเชื่อจริง เจริญละ กดเกิดไม่ได้ เฮ้ยพ่อมึงเฮ้ย ขอบใจมาก